หมีขั้วโลกครอบครัวนี้จำเป็นต้องอพยพ เนื่องจากที่อยู่ของพวกเขาเริ่มละลาย อุปสรรคในการเดินทางคือพายุหิมะที่ตกบ่อยๆ แม่หมีคอยปกป้องลูกของมัน เป็นการเดินทางที่ยากและเหนื่อย แม่หมีจะคอยเล่นกับลูกๆ เพื่อไม่ให้ลูกของมันเครียดระหว่างเดินทาง หนทางเหมือนจะยาวไกล แต่ทั้งสามจะไม่หยุดเดิน สิ่งที่ต้องเจออีกอย่างคือนักล่า ซึ่งคอยจะทำร้ายลูกของมัน แต่แม่หมีตัวใหญ่และแข็งแรงจะปกป้องลูกของมันได้เสมอ พอมืดค่ำแม่หมีจะหาที่พักให้ลูกหมีได้หลับนอน แม่หมีตระหนักดีว่าลูกจะต้องได้กิน แม่หมีพยายามล่าแมวน้ำ แต่ไม่สำเร็จ ทั้งหมดยิ่งอ่อนล้า หมดแรงและหิวมาก แต่แล้วแม่หมีได้เจอภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่ แม่หมีและลูกหมีต้องว่ายน้ำข้ามไป ระหว่างนั้นเกิดพายุมา แม่หมีเลยต้องรีบพาลูกๆข้ามไปให้ไว แม่หมีได้รับบาดเจ็บจากน้ำแข็งที่แหลมคม แต่เพื่อลูกแม่หมีต้องพยายามข้ามไปให้ได้ แม่หมีพาลูกๆขึ้นภูเขาน้ำแข็งลูกใหม่ได้สำเร็จ และพาลูกๆสำรวจพื้นที่ และหาถ้ำสำหรับเป็นที่อยู่อาศัยแห่งใหม่ จะเห็นได้ว่าความพยายามของแม่หมีทำให้เขาประสบความสำเร็จในการหาที่อยู่ให้ลูกๆ เด็กๆ ต้องมีความพยายามเหมือนแม่หมีนะครับ